D-Max ท่อซิ่ง สี่ ประตูงวด เก้าพันสองร้อย บาทจัดให้เลยกับตัว LDA คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง พี่จ๋าราคาหน้าไลน์วันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ เดี๋ยวใบบัวพาชมรอบรถกันเลยว่าอัปเดตรถเข้าใหม่เนี่ยมีริ้วรอยตรงไหนบ้างนะ จัดให้เลยแล้วกันนะคะ คันนี้นะ สีขาวจัวหน้าเจียนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะ เป็นเขี้ยวเล็กนะคะ ตาไฟนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวหนูมีให้แล้วนะคะ รถมาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ ได้กรอบป้ายไทเทมาทั้งหน้าทั้งหลังนะจ๊ะพี่จ๋า คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า สตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการแกะการถอดระบบความปลอดภัยเบรก เอ บี เอส เลยนะคะ แล้วก็แผ่นเพจอยู่ด้านนี้ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่รถผีรถเถื่อนนะจ๊ะ คันนี้นะได้นะคะแม็กแต่ง เอส เอส อาร์ หนึ่งชุดนะครอบเบรกสีแดงน็อตดุมสีแดงด้านหน้าสี่นิ้วสอดด้านหลังห้านิ้วสอดนะคะ มีวัดบูทให้เลขไมล์สามหมื่นโลพวงมาลัยมัลติมีกล้องถอยมีหน้าจอแอร์แบ็กสองลูกนะ ปูพรมสีม่วงนะคะ หัวเกียร์ไทเทสีม่วงเบาะเป็นเบาะไหมพรมรอบคันแอร์เย็นเพียงเพราะเบาะนิ่มนะคะ ที่บังแดดยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยพี่จ๋าด้านหลังห้องผู้โดยสารกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ นั่งได้หลายคนไม่แออัดนะคะ เดินทางใกล้ๆสะดวกสบายมากเลย แล้วก็ถัดมานะคะได้แก๊ปหลังของอากานะด้วยนะคะ คันนี้วัยรุ่นใช้งานใครเขาใส่แม็กไลเนอร์กันนะคะ สติกเกอร์ บี อาร์ ซี ติดมาแต่งเพื่อเอาเท่นะ เดี๋ยวฟังเสียงท่อนิดนึงก็ได้ เออ นะคะ ตาไฟท้ายเป็น แอล อี ดี มีค้ำหลบป้ายให้ มีกล้องถอยให้แล้วนะจ๊ะพี่จ๋า อ่ะ ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะ คันนี้สมุดคู่มือสมุดรับประกันอยู่ครบนะ ใครสนใจอยากได้นะคะ เบอร์โทรใบบัวปักหมุดให้แล้วด้านล่างนะคะ ทักมาโทรมาสอบถามได้เลย ต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาถึงที่ ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านรับรถแน่นอนกิ้ว